I'm one up, I'm winning. I'm shooting my shot and I'm already grinning. You know that I'm one up on one of you sending. You know you've been cutting, you know I'm ascending. Mm. Go take a look at the pen that I'm making my money like it's never ending. I took all my losses, I roll with the bosses. I know what it costs and I'm so independent. Mm. Mm, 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 mm. Mm, mm, mm. Mm, mm, mm.
IYX สั่งลุยเปิดตัวคีย์บอร์ด Hall Effect รุ่นใหม่ MU 68 Ultra ที่ Latency เพียงแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง กว่าๆ และก็มีผล test จากหลายๆเจ้าที่คิดว่าน่าจะชน Venom หกสิบ HE ตัวแรงณปัจจุบันได้เลย แต่จะจริงเท็จมากน้อยแค่ไหนน่าสนใจยังไง ต้องไปรับชมคลิปนี้พร้อมกันกับ Fresh ค่ะ กราบสวัสดีชาวคลั่งรัก gaming gear และชาวคลั่งรักคีย์บอร์ดทุกคนค่ะ วันนี้เฟชมากับ IYX MU 68 Ultra ส่งตรงมาจากทางร้าน Big Penguin ตัวจริงเรื่องคีย์บอร์ดเลย คิดว่ารุ่นนี้น่าจะเป็นตัวท็อปสุดณปัจจุบันและจะน่าสนใจแค่ไหนมาเริ่มแกะกล่องกันเลย ตัวแพ็กเกจจะมีความใกล้เคียงกับตัว MU 68 Pro นะ แต่ว่าของด้านในที่ปรับเปลี่ยนมาก็คือตัวคีย์บอร์ดพระเอกของเรานี้เลยค่ะ เราหยิบสีฟ้ามา unbox เป็นไง อย่างสวยสำหรับของแถมอย่างอื่นนะคะ จะมีสายการเชื่อมต่อ ยู เอส บี Type A to Type C เป็นแบบสายถัก แล้วก็ตัวสีจะอิงตามสี body ของเขา มีที่ดึงสวิตช์ที่ดึง keycap แบบ ทู in วัน มาให้ในซอง แล้วก็ยังมาพร้อมกับสวิตช์สำรองอีก สาม ตัว สุดท้ายก็จะเป็นใบ Quick Guide แนะนำการใช้งานต่างๆค่ะ ในด้านของการดีไซน์ต้องบอกตรงๆว่า MU 68 Ultra ยังคงใช้โมเดลเดิมจากรุ่น Pro มาในไซส์ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มี หกสิบแปด ปุ่ม แล้วก็การดีไซน์คล้ายคลึงกับลูกพี่ Wooting หกสิบ HE มีสายคล้องไนล่อนมาให้บริเวณข้างๆ แต่ที่น่าสนใจบริเวณตัวเคสจะเป็นวัสดุเคสอลู ซี เอ็น ซี แล้วก็มีให้เลือกประมาณ สาม สีนะคะ คือสีขาว สีฟ้า แล้วก็สีชมพูแบบในคลิปนี้เลย อันนี้แล้วแต่ชอบดีไซน์อาจจะแบบไม่ได้ดูติดเท่อะไรมาก เน้นสดใสหน่อย ส่วนเรื่องของการใช้งานการดีไซน์เคสเนี่ยแน่นอนว่าคล้ายคลึงใช่ปะมันก็จะมีความ slope บริเวณด้านหน้า สามารถจะรองรับบริเวณอุ้งมือ แล้วหากเราพลิกมาก็จะเจอกับการฉลุตัวเคสการขึ้นรูปของตัวเคสที่เป็นเหมือนไม้กางเขน อันนี้ให้ feeling คล้ายๆกับ Chrome Hearts นะคะแบรนด์เนมชื่อดัง จุดนี้ก็ถือว่าทำมาได้ดีค่ะ บริเวณด้านล่างตัวเคสจะมี feet กันลื่นมาให้ทั้งหมด สี่ มุม แล้วก็ตามประสาคีย์บอร์ดเคสอลูจะไม่มีขาปรับระดับมาให้เพราะน้ำหนักค่อนข้างจะเยอะอยู่แล้ว โดยรุ่นนี้จะอยู่ราวๆหนึ่งกิโลนิดๆ ถัดมาที่ตัวงาน keycap ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ปรับเปลี่ยนใหม่มาในรุ่น MU 68 Ultra โดยใครเลือกสีไหนก็จะเป็นตามสีนั้นๆของตัว body หากเพื่อนๆมีโอกาสได้สัมผัสนะคะ ตัวเนี้ยมันจะให้ feeling คล้ายๆกับความเป็น keycap อลู นิดๆเฟซเองก็พยายามหางานวัสดุแหละว่าเออมันเป็นวัสดุอะไรนะ แต่ก็ยังไม่ได้มีข้อมูลมากนักนะคะ แต่ตัว keycap เหมือนมีความหนักพอสมควรเลย เขาดีไซน์ฟอนต์มาแบบ side print ด้านหน้า พอเราเปิดไฟ อาร์ จี บี ก็จะเห็นฟอนต์ต่างๆ สวยงาม ส่วน feeling การใช้งานด้วยความที่มันไม่ใช่พลาสติกทั่วๆไปแบบ พี บี ที เอ บี เอส อันเนี้ยพออยู่ในห้องแอร์นะคะ มันก็จะมีความเย็นด้วย แล้วก็จะมีความลื่นอยู่นิดนึง แต่ก็ถือว่าเป็น texture อะไรที่แปลกใหม่สำหรับการใช้งานคีย์บอร์ดแบบนี้ค่ะ ส่วนใครที่ต้องการคีย์ไทยเพิ่มเติม อันนี้ลองสอบถามทางร้าน Big Penguin กันได้นะคะ เพราะตอนนี้เนี่ยที่เฟซเห็นจะเป็นแบบ ink ล้วนอย่างเดียว มาเจาะลึกที่ตัวสวิตช์เขาเปลี่ยนมาใหม่เป็น โอ เค ที Purple Star หากเปรียบเทียบกับตัวก่อนหน้าเป็น โอ เค ที Azure ที่อยู่ใน เอ็น ดี หกสิบสาม Pro และ เอ็ม ยู หกสิบแปด Pro ตัว Purple ตัวใหม่เนี่ยจะมีความเสถียรนิ่งมากกว่านะคะ ในการใช้งานค่า อาร์ ที ตื้นๆ Actuation Point ต่างๆ คิดว่าตัวที่ต้องเอาไปเทียบสู้จริงๆเนี่ยมันต้องเป็นตัว ที ที ซี King of Magnetic Switch เพราะว่าตัวนั้นเป็นตัวท็อปๆในตลาดเหมือนกัน แล้วก็ทำออกมาได้สูสีมากๆ แต่ว่าตัว โอ เค ที Purple Star ค่ะ เฟซลองใช้งานมา Wobble มันน้อยกว่านิดนึงแฮะ แต่ก็ต้องมาลองสัมผัสของจริงนะถึงจะแยกออก อีกหนึ่งจุดต่างก็จะมีจังหวะดีดคืนตัว โอ เค ที Purple Star จะดีดตัวขึ้นมาเยอะกว่าเร็วกว่า ที ที ซี King of Magnetic Switch ค่ะ ยังไงสเปคภาพรวมต่างๆ เฟซแปะไว้ให้ตามนี้ลองดูข้อมูลกันได้เกี่ยวกับน้ำหนัก Total Travel ต่างๆ มาดูในด้านของ Performance ตัวนี้สามารถจะปรับ Actuation Point Rapid Trigger ได้ละเอียดทีละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มิล โดยเลือกได้ตั้งแต่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง จนถึง สามจุดห้า มิลค่ะ จากการทดสอบปิด Dead Zone ทั้งหมดปรับ Rapid Trigger ต่ำสุดที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ผลที่ test ออกมาคือไม่มีอาการหลอนใดๆ ลงน้ำหนักยกนิ้วแค่ไหนก็ไม่มีอาการปุ่มรัวกดเอง ก็ถือว่ามีความเสถียรมากๆจากที่ได้ลองมา เพราะทีมงานเฟซเอาไปกดมาหมดแทบทุกเกมแล้ว ไม่ว่าจะเป็น Valorant Apex Overwatch ก็คือสามารถใช้งานได้อย่างเต็มที่ทั้ง อาร์ ที Actuation Point ยังไงเรื่องของการปรับระยะสวิตช์เนี่ยถามว่าตื้นๆมันดีจริงไหม หากเราเล่นเกมแนว Open World บางจังหวะเราอาจจะยกนิ้วโดยที่ไม่ตั้งใจ การตั้ง Rapid Trigger ไว้ต่ำเกินไปเนี่ย มันก็จะ sensitive เกินยกนิ้วโดยไม่ตั้งใจได้ แล้วตัวก็จะหยุดอัตโนมัติ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ลองปรับให้เข้ากับสไตล์การเล่นของแต่ละคนจะดีมากกว่าค่ะ ยังไงตัวนี้ก็มีrange การปรับที่ค่อนข้างกว้าง ลองเลือกตามการใช้งานของเพื่อนๆได้เลย ส่วนอีกหนึ่งอย่างที่ค่อนข้างชอบกับการเปลี่ยนสวิตช์ตัวนี้มา รู้สึกว่าภาพรวมเนี่ยโทนเสียงมันดีมากขึ้นนะ ตั้งแต่ตัวแบบเคสแล้ว keycap ก็เป็นแบบมีความหนาเยอะทำให้โทนเสียงมันดูแน่นมากขึ้น แล้วก็ด้านใน mod โฟมมาให้อีก ตัว plate ก็ปรับใหม่มาเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ทำให้มีความมั่นคง โทนเสียงติดแหลม การเปลี่ยนมาใช้คาร์บอนไฟเบอร์ก็จะดีกว่าเพจอลูทั่วๆไป เพราะเพจอลูหากใช้ไปนานๆเนี่ยเพจมันก็จะมีการยุบตัวเกิดขึ้นทำให้ส่งผลต่อความแม่นยำและความเสถียรในระยะยาว แต่ถ้าเป็นคาร์บอนไฟเบอร์จะไม่มีปัญหาเรื่องการยุบตัวในระยะยาวค่ะ ยังไงลองไปฟัง Sound Test กันได้นะคะเฟซมี test ไว้ให้แล้วเรียบร้อย ส่วนเรื่องเสริมๆอีกนิดหน่อยก็จะเป็นการ Hot Swap ในรุ่นนี้ก็จะรองรับเป็นแบบ เค เอส สอง ยี่สิบ สามารถที่จะใช้ของแบรนด์ Gateron มาเปลี่ยนไซส์ได้ แต่โดยเดิมๆก็คิดว่าโอเคอยู่แล้ว ไม่น่าจะต้องเปลืองงบอะไรมากกว่านี้ เพื่อจะอัปเกรดตัวนี้ให้ดีมากขึ้นค่ะ หลังจากที่เราพูดถึงการดีไซน์การใช้งานนิดๆหน่อยๆ อันนี้เราจะมาเจาะลึกด้าน performance จริงจังและ เอ็ม ยู หกแปด Ultra จะรองรับการเชื่อมต่อแบบเสียบสาย ยู เอส บี Type C อย่างเดียวเพื่อจะได้ค่า Latency ต่ำที่สุด จุดขายในรุ่น Ultra ที่เขาอัปเกรดเพิ่มขึ้นมาหลักๆที่เฟนน่าสนใจนะจะเป็นเรื่องของ scan rate โดยค่าเดิมๆที่ใส่มาในรุ่นก่อนหน้านี้จะอยู่ประมาณ สี่พัน เฮิร์ตซ์แต่รุ่นนี้อัปเกรดมาให้ สามหมื่นสองพัน เฮิร์ตซ์มากกว่าเดิมถึง แปด เท่า เรื่องของค่า Latency เนี่ยทางแบรนด์เขาก็โฆษณามาแล้วนะคะว่าของเขา test ได้อยู่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง millisec เท่านั้น ในส่วนของผล test จริงๆเนี่ยเฟซก็พยายามไปหามา ตอนนี้ทาง iJoker ยังไม่ได้ test นะคะ เหมือนเขากำลังรอของมาส่งอยู่เนี่ยแหละ แต่ก็จะมีสื่อจากทางจีนหลายเจ้าที่ลอง test แล้ว เฮ้ย Latency มันเป็นตามที่เคลมจริงๆ มันอยู่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง กว่าๆ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ตัวเลขนี้ถือว่าเร็วกว่า Venom หกสิบ HE นิดนึงนะคะ ในขณะที่ Venom หกสิบ HE อยากจะ build ได้ quality เท่านี้อ่ะ ราคาประมาณ เจ็ดพัน ตัวนี้ประมาณ สี่พัน กว่า โดยผล test ที่เฟซหยิบมาอ้างอิงก็จะมีจากทาง Ice King เป็น Content Creator เกี่ยวกับคีย์บอร์ดที่มีผู้ติดตามประมาณ สองแสน กว่า แล้วก็มีเครื่อง test จริงจังมากๆนะคะ ถือว่าผล test เนี่ยมีความน่าเชื่อถือประมาณนึง หรือว่าจะเป็นสื่อเจ้าอื่นๆ ก็ลอง test มาแล้วอยู่ราวๆประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ก็ถือว่าเป็นผล test ที่ใกล้เคียงกันอยู่ดี ยังไงถ้าเกิดใครยังไม่เชื่อใจเนี่ยก็มารอติดตามผล test จากทาง iJoker เพิ่มเติมนะคะ ว่าจะออกมาเป็นยังไงบ้าง แต่จริงๆส่วนตัวเฟสเนี่ยก็ไม่ได้อยากให้เพื่อนๆซีเรียสกับค่าพวกนี้มากเกินไป ถึงแม้ว่าบางอันมันอาจจะห่างกันเท่าตัว แต่ก็อย่าลืมว่ามันเป็นเวลาแค่เพียงเสี้ยววิเท่านั้น เราอาจจะต้องดูเรื่องของสวิตช์ต่างๆ ว่ามันกดไปตามระยะที่เรากดจริงๆหรือเปล่า โปรแกรมมันใช้งานดีไหม รวมไปถึงว่าคอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆเนี่ยรองรับมันไหวหรือเปล่านะคะ แต่หากใครคาดหวังว่าอุ๊ยอยากได้สุดๆ เอ็ม ยู หกแปด Ultra เป็นอีกหนึ่งตัวที่สุดในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบห้า เลยค่ะ แต่จุดวัดใจจริงๆของเราเฟซขอยกให้หัวใจหลักกับ web app web-based ต่างๆ ค่ะ แน่นอนว่าทาง iLrog เขามีเว็บไซต์ web-based ของตัวเอง สามารถกดเข้าไปใช้งานได้เลย easy มากๆ โดยการใช้งานครั้งแรกโปรแกรมก็จะขึ้นเตือนว่าให้เรา calibrate switch ก่อน เป็นสิ่งที่เพื่อนๆควรทำตั้งแต่ครั้งแรกตอนที่ซื้อ Magnetic Keyboard ไป หรือว่าลอง Hot Swap ถอดเปลี่ยนสวิตช์ใหม่ต่างๆ เพื่อจะได้ให้ทุกปุ่มอยู่ใน range การกดที่ตามแบรนด์เขากำหนดไว้ เปิดมาในแถบหน้าแรกค่ะ ก็จะเป็นการตั้งค่าระยะสวิตช์เราสามารถเลือกปรับแบบรายคีย์หรือว่าทุกปุ่มพร้อมกันก็ได้ โดยเกจฝั่งด้านซ้ายจะเป็นการตั้งค่า actuation point ตั้งแต่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มิลจนถึง สามจุดห้า มิล ปรับได้ทีละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เลยค่ะ ถัดมาข้างๆกันนั้นก็จะเป็น rapid trigger หรือว่าในโปรแกรมเขาจะเรียกว่า quick trigger สามารถตั้งแยกกันได้ทั้งระยะ active และ reset ส่วนบริเวณด้านล่างก็จะเป็นการตั้งค่า dead zone ค่ะ มีให้เลือกทั้งตัว top dead zone bottom dead zone ด้านล่าง สามารถเลือกได้ตั้งแต่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง จนถึง หนึ่งจุดศูนย์ มิล แต่ตามการแนะนำนะคะ ก็จะอยู่ราวๆ ศูนย์จุดสอง กำลังดี หากใครต้องการจะท้าทายระบบนะคะ กดปิดเลยมันค่อนข้างจะ sensitive มากๆนะ แต่ยังไงก็ลองดูกันได้ ถัดมาที่แถบตัว Action นะคะ จะเป็นการรวมฟีเจอร์ต่างๆ แบบ basic ก็จะเป็นพวก Key Mapping ตั้งค่านู่นนี่นั่นได้ ตั้ง macro ส่วนฟีเจอร์ล้ำๆเกี่ยวกับพวก Hall Effect Magnetic Switch เนี่ย อย่างเช่น ดี เค เอส หนึ่งคำสั่งใน สี่ ปุ่ม Mod Tab กดลงไปเป็น หนึ่งคำสั่ง หากกดค้างก็จะเป็นอีกหนึ่งคำสั่ง มี Toggle Key เป็นปุ่มกดย้ำโดยอัตโนมัติ ส่วนสุดท้ายก็คือ เค เอ็ม อี หรือว่า เอส โอ ซี ดี Snap Tap สามารถเลือกจับคู่คีย์ทิศตรงข้าม อย่างเช่น เอ ดี ดับเบิลยู เอส ได้ แต่ว่าข้อจำกัดคือหากเราตั้งค่าปุ่ม เอส โอ ซี ดี ไว้แล้ว เราจะไม่สามารถกลับไปตั้งค่า Rapid Trigger หรือ Actuation Point ต้องทำการลบตัว เอส โอ ซี ดี ออกก่อนถึงจะตั้งระยะการกดได้ ส่วนตัวรู้สึกว่ายังไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่ แล้วตัวเราเองก็รู้สึกว่าไม่มั่นใจด้วยว่า เอส โอ ซี ดี ที่ตั้งไปเนี่ยมันจะไปทับลายกับระยะการกดที่เราเซตไว้จริงๆหรือเปล่า ก็หวังว่าในอนาคตเขาจะมีอัปเกรดมาให้เพิ่มนะคะ นอกจากนี้ในตัว web app ยังสามารถที่จะตั้งค่าโหมดไฟได้ มีให้เลือกประมาณ ยี่สิบ โหมด สามารถเลือกสีแบบ Full อาร์ จี บี สิบหกจุดแปด ล้านสี ปรับความสว่างความไวทิศทางได้ หรือจะตั้งไฟรายคีย์ของตัวเองตามจินตนาการ อันนี้ก็คือเซตได้เลย ตัวโหมดไฟที่ทำออกมาถือว่าสวยค่ะ ด้วยความที่วัสดุเพจของเขา มันมีความสะท้อนแสงอยู่แล้ว วางไฟมาแบบ South Facing Switch ตัว Keycap เป็น side print ด้านหน้า ก็ทำให้มันแบบเออลงตัวมากๆ ส่วนการตั้งค่าอื่นๆในโปรแกรมนะคะ จะมีให้ Set Polling Rate เดิมๆจะตั้งไว้อยู่ที่ แปดพัน เฮิรตซ์ แต่ถ้าเกิดสเปคคอมเพื่อนๆใช้ไปแล้วรู้สึกมีการกระตุกไม่ไหว ก็ลดลงมาเหลือประมาณ สี่พัน ก็ได้ นอกจากนี้ก็จะมี Super Response Mode ที่ช่วยลด Latency ให้ลดลง แต่อันนี้เฟซลอง test แล้วก็ยังไม่ได้แบบเห็นความต่างมากขนาดนั้นนะคะ ส่วนแถบสุดท้ายก็จะเป็นการตั้งค่าโปรไฟล์คีย์บอร์ดเผื่อเอาไว้ใช้ทั้งเล่นเกมแล้วก็ทำงานแยกกัน จะได้ไม่ต้องมานั่งเข้า setting ตลอดเวลาค่ะ โดยในภาพรวมแล้วเนี่ยตัว Ultra มันอาจจะไม่ได้ต่างจากรุ่น Pro มากใช่ไหมคะเฟซก็เลยทำภาพมา recap ให้เห็นชัดๆว่าจุดไหนต่างกันบ้าง ที่ต่างกันก็จะมีเรื่องของ Rapid Trigger มีความตื้นมากกว่า ตัวสแกน rate เยอะกว่า Keycap มีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อย แต่ว่าการดีไซน์ใกล้เคียงกันค่ะ ส่วนผล test เฟซก็ต้องขออภัยมาตรงนี้ว่ายังไม่มีผล test จริงๆ หรือหากนำตัวนี้ไปเทียบกับรุ่นอื่นๆ อย่างเช่น MelGeek แบรนด์ MelGeek เองก็ค่อนข้างแข็งนะคะ ทั้งเรื่องของซอฟต์แวร์เอง การดีไซน์ แต่ว่าจุดเด่นของ Ultra เนี่ยจะได้เป็นเคสอลู ส่วนความ wobble ของตัวสวิตช์ทั้งตัว MelGeek เอง แล้วก็ตัว iLock MU 68 Ultra เองก็จะมีความใกล้เคียงกันอยู่ เฟซไม่ขอฟันธงแล้วกัน เพราะว่าแค่การดีไซน์บางคนก็เอาไปตัดสินใจได้แล้วว่าชอบอันไหนมากกว่ากันนะคะ หากใครสนใจเจ้า IYX MU 68 Ultra ตอนนี้สามารถไปสั่งซื้อกันได้แล้ว รวมไปถึงว่ารุ่นอื่นๆที่เฟซกล่าวถึงในคลิปนี้ เพราะว่าทางร้าน Big Penguin ตัวจริงเรื่องคีย์บอร์ดมีนำเข้ามาครบเลยค่ะ อย่างเจ้ารุ่น MU 68 Ultra ราคาจะอยู่เพียงแค่ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น มีรับประกันศูนย์ไทยด้วย หนึ่ง ปี แต่หากใครยังรู้สึกว่าดูคลิปแล้วยังหนำใจไม่พอสามารถไปที่หน้าร้านกันได้ เพราะว่าพี่ Big Penguin มีหน้าร้านอยู่ที่ ที ห้าสิบเก้า Westgate นนทบุรี ไปลองกดลองเล่นลองตัดสินใจกันดู หรือว่าโดนคลิปนี้ป้ายยาก็สามารถกดสั่งซื้อที่พิกัดใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย